สวัสดีค่ะ น้ำมลิสลากาวลีนะคะ แล้วก็อันนี้คุณพ่อ อินแก้วกาวลีเจ้าของบัญชีที่น้ำใช้ในการระดมสำหรับเคสหนุ่มน้อยครั้งนี้ น้องเป็นโรคที่เกี่ยวกับภาวะลิ่มเลือดอุดตันค่ะ แล้วก็ตอนนี้น้องกำลังจะเสียขาทั้งสองข้าง ซึ่งเป็นขาหลัง ก็มันเริ่มเน่า เพราะว่าเลือดเนี่ยเข้าไปอุดตัน ทำให้เขาจะต้องมีการผ่าตัด ขาทั้งสองข้างทิ้ง ตอนนี้เราก็ลุ้นว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยคุณหมอแจ้งว่ายังสามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้อยู่ แต่ว่าค่าเลือดน้องตอนนี้แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้น้องไม่สามารถที่จะผ่าตัดหรือว่าทำอะไรได้ เราจะต้องมีการให้เลือดน้องก่อน สำหรับวันนี้น้ำจะต้องพาน้องไปที่โรงพยาบาลสัตว์ขอนคำ เพราะว่าที่นั่นเป็นที่เดียวที่ตอนนี้ใกล้บ้านน้ำและ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็คุณหมอดูแลน่าจะดูแลน้องได้ดีที่สุดในช่วงนี้ เพื่อให้น้องเนี่ยสามารถที่จะให้เลือดได้ในวันพรุ่งนี้ น้ำขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกๆท่าน แล้วก็ขอให้ทุกท่าน เอ่อ น้ำไม่รู้จะพูดว่ายังไง แต่น้ำขอกราบขอบพระคุณ แล้วก็ขอบพระคุณในความเมตตา แล้วก็มอบโอกาสในการที่จะมีมีชีวิตอยู่ต่อสำหรับ หนุ่มน้อย ขอบพระคุณค่ะ